เอ่อสวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดต นะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับว่า บุตรเหลือง ที่เลี้ยงไว้เนี่ย เอ่อตอนนี้เนี่ยนะครับมัน มันโตขึ้นขนาด ขนาดไหนโตเร็วมากนะครับโตเร็วมากอย่างเช่นต้นนี้ ต้นนี้นะครับผมต้องมาเปลี่ยนเป็นใส่เข่งเบอร์ใหญ่แล้วนะครับปกติมันเป็นเบอร์นี้ แต่มันใหญ่มากแล้วเราต้องมาเปลี่ยนใส่เข่งเบอร์นี้นะครับ เอ่อใบล่าสุดด่างนะครับแต่ว่า ก่อนหน้านี้มันมีดอกมันก็หลุดเขียวมานะครับตอนนี้ก็ ด่างแล้วนะครับก็เดี๋ยวเลี้ยงต่อไปนะครับ มันจะเห็นว่า ตอนนี้นี่โอ้โหแต่ละต้นนะครับ ต้องต้อง up size กระถางแล้วมั้งนะครับแต่ว่า จะดูว่ามัน รากมันออกมานอกกระถางหรือยังถ้ารากออกนอกกระถางแล้วแล้วผมถึงจะเปลี่ยนกระถางให้แต่ว่า แต่ละต้นนี่ โตเร็วมากนะครับฤดูกาลหนึ่งจำได้ว่าปีที่แล้วตอนเลี้ยงจันทร์ประกายดาวมันมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะ มันจำไม่ได้ว่าเดือนไหนแต่ว่ารู้ว่ามีช่วงหนึ่งอ่ะอยู่ดีมันก็ speed up ขึ้นมาซะงั้นเลยนะครับ คือมันใหญ่เร็วมากอย่างต้นนี้ ต้นนี้ก็เร็วมาก นะครับต้นนี้ก็ด่างทุกใบแต่ว่าด่างน้อย คือคือหมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหลืองจัดมาก นะครับแต่ว่า มันก็ โตเร็วกว่าเพื่อนอ่ะนะครับโตเร็วกว่าเพื่อนนะ อันนี้อันนี้ก็จะเป็น แต่ละต้นนะครับดูดูดูอัตราการเจริญเติบโตของพวกเขานะครับเร็วมาก ส่วนที่เหลือนี่ก็คือเริ่มเริ่มเอามาตั้งใหม่นะครับ งั้นตอนนี้เนี่ย ต้นไหน นะครับใครสนใจ วงกลมมาถามได้เลยเพราะว่ามันโตเร็วนะครับผมว่าผมเลี้ยงแล้วมันโตเร็วดี นะต้นใหญ่ๆต้นใหญ่ๆก็ปล่อยได้เลยนะครับ ราคา คุยกันได้นะครับราคาคุยกันได้ อย่างพวกไอ้ จันดำด่างก็ก็ใหญ่ นะครับต้นใหญ่ก็ กำลัง ให้มันออกลูกเฉยๆครับ ก็จะมีพวกเดี๋ยวต้นตั้งใหม่ก็อยู่ตรงนี้นะครับต้นที่กำลังจะเอามา ทำพันธุ์ใหม่นะเล็กเล็กหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เล็กหน่อยไม่เป็นไรก็ ให้ดูอัปเดตนะพวกนี้ก็กำลังมาทำพันธุ์ใหม่ ก็เป็นว่าที่ที่บ้านเนี่ยนะเลี้ยงเนี่ยโตเร็วนะครับ ผมว่าเร็วอะนะครับเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้มันแน่นละ แน่นจนต้องต้องบอกว่า ท่านไหนสนใจ ต้นไหนนะครับ วงไว้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาวิดีโอคอลกันดูก็ได้นะครับ เปิดได้เพราะว่า เดี๋ยวผมก็เลี้ยงประเดี๋ยวมันก็โตแล้วนะครับเพราะฉะนั้น สนใจต้นไหนนะครับ ก็แคปมาถามได้เลย นะยิ่งอยู่ในโซนอีสานตอนบนนี่ นะครับยิ่งขนส่งกันง่ายเลยนะครับเพราะว่า เพราะว่าสวนอยู่ที่อุดรหนองคายนะครับมันมันก็จะได้ขนส่งง่ายๆหน่อยนะครับ นะเห็นไหม ใหญ่ก็เลยยังไม่เคยคิดเอ๊ะเราจะมีต้นบุษราคัม size big ขนาดนี้นะเพราะเมื่อก่อนมันมันหลายเงินเนาะ แต่ตอนนี้เราก็เลี้ยงเองได้ละนะครับก็ถือว่า อ่าก็ดีใจนะแบบ เรามีต้นใหญ่ๆเหมือนกับเขาแล้วนะครับ มีต้นใหญ่เหมือนกับเขาแล้วนะครับโอเคนะครับ ขอบคุณนะครับสนใจต้นไหนสอบถามได้เลยครับ